ออมเอ๋ยออมสินช่วยไทยทั่วถิ่นอยู่ดีกินดีเครือข่ายมาประสานเอ้ยเครือข่ายมาประสานปฏิบัติการไอที สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนพ้องชาวออมสินมากันวันนี้หลายชีวิตมาร่วมกินร่วมยินดีล้วนแล้วแต่ฝ่ายปฏิบัติการและเครือข่ายสารสนเทศซึ่งมีความสามารถเป็นพิเศษสารสนเทศชั้นดีต้องอยู่กับระบบปฏิบัติการต้องทำงานกันให้แม่นยำเพื่อสร้างผลงานให้เลิศล้ำและด้วยพร้อมด้วยจริยธรรมคุณความดี มีใครกันบ้างผมก็ยังไม่รู้จักชื่อท่านทักทุกท่านนั่นหรือสงสัยต้องเลยไปถึงตี 3 ตี 4นะครับก็ไม่อาจทักทายได้ทั่วทั้งหมดก็ขอเล่นกันสดๆตามบริบทที่พึงมีวันนี้จำเป็นผมจะต้องเล่นเอาชื่อ ขอให้ท่านที่นับถือช่วยปรบมือให้ผมที